สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมนะครับ หลวงพ่อทวดนวลนะครับ วัดตุยงนะครับ ปัตตานีปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ สร้างโดยหลวง หลวงพ่อดำ วัดตุยงนะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีว่านหนึ่งร้อยยี่สิบชนิด สมุนไพรตัวยาหนึ่งร้อยยี่สิบชนิด แล้วก็เกสรดอกไม้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบชนิดนะครับ ดินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและและแร่ธาตุต่างๆคือมวลสารดีนะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อดำปลุกเสกเดี่ยวหนึ่งไตรมาสหรือสามเดือนนะครับ และยังได้จัดพิธีมหาพุทธาภิเษก โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์ ผู้แก่กล้าขมังในยุคนั้นนะครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบรูป หนึ่งร้อยยี่สิบรูปทั่วประเทศโดยมีหลวงพ่อดำ วัดตุยงเป็นประธาน และนิมนต์เกจิอาจารย์ต่างๆนะครับแดนใต้นับร้อยรูป มาร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็จะมีหลักๆคร่าวๆนะครับก็จะมีพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงปู่เขียววัดหลงบนหลวงพ่อคิงวัดถลุงทองพระอาจารย์นำนะครับ หลวงพ่อแสงวัดคลองน้ำเจ็ดหลวงปู่แดงวัดศรีมหาโพธิ์หลวงปู่จามวัดตุ้งเฟื้อหลวงพ่อแข่นวัดตุ้งหล่อ อาจารย์นอง หลวงพ่อมุ้ยวัดป่าลากำเหนือหลวงพ่อฉินวัดจลาหลวงพ่อแดงวัดเขาแดง วัดเขาแดงตะวันออกหลวงพ่อเซ้งวัดแหลมทรายนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ชมกันนะครับ ครับหน้า ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ เนื้อว่านสมุนไพรและเกสร ไข่ต่างๆ พระประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับ ประมาณนี้มาส่องกันนะครับ นี่ครับ ความคมพิมพ์ เนื้อหานะครับ คราบไข ธรรมชาติความเก่านะครับ หลังยัน การปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกวันเสาร์เดือนห้าขึ้นห้าค่ำนะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืน ขั้นตอนการปลุกเสกก็คือหลวงปู่ทิมวัดช้างให้เนี่ยได้เชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดนะครับ มาประทับนะครับมาเป็นประธานเช่นเดียวกับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของวัดช้างให้ นะครับ ก็คือมวลสารดีพิธีดี เลยครับเป็นปู่ทวดต่างวัด อีกองค์ที่น่าใช้มากๆครับ โอเค คลิปนี้ ก็เท่านี้นะครับกดติดตาม คลิปหน้าเรามาดูกันว่า เราไปชมรูปกันว่าจะเป็นพระ รุ่นไหนหลวงพ่ออะไรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ